อันนี้คือเรียกได้ว่าเป็น
งานออกร้านรวมบูธอาหารดีรสเด็ดมีให้เห็นมากขึ้นนะคะ สะท้อนแนวโน้มการจัดจ่ายที่เริ่มคล่องตัว อย่างงานผู้หญิงทำมาหากินค่ะ จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ 3 ปีนะคะ รวมบูธดาราดังไว้เยอะเลยทีเดียว มีใครบ้างมีตัวแม่ค่ะ เจสุสุนารีราชสีมานะคะ เปิดธุรกิจขายปลาร้ามาได้เกือบ 3 ปีแล้ว บอกเลยว่าก่อนหน้านี้ขายแต่ในออนไลน์ ไม่เคยลงมาเจอลูกค้าตัวต่อตัวแบบนี้เลยค่ะ ตลกคนดังโย่งเชิญยิ้มค่ะ เปิดธุรกิจขายหมูยอนะคะ แล้วก็ชานมไข่มุกค่ะ ก็ลงหน้าร้านมาเจอลูกค้าครั้งแรก เพราะก่อนหน้านี้ไม่กล้าออกจากบ้านเลยค่ะโควิด -19 เยอะ อ้าวนี่ใครคะดีเจพลากุ้งนะคะ ใช้จังหวะที่สถานการณ์โรคระบาดเริ่มดีขึ้น เปิดธุรกิจเนื้อย่างของตัวเองค่ะ แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแหมฟ้าไม่เป็นใจนะคะข้าวของขึ้นราคาเฉยเลยค่ะ ทั้งวัตถุดิบแล้วก็ราคาน้ำมันเนี่ยมันมีผลต่อการขนส่งด้วยนะคะทำให้ต้นทุนในการผลิตเพิ่มขึ้น ในขณะที่กำไรเหรอคะคุณผู้ชมก็ลดลงสิคะ
ของขึ้นราคาแต่ว่าเราไม่สามารถปรับราคาเราขึ้นได้เลยนะพี่ไม่ได้ปรับเลยนะคะ
แต่ว่าถ้ามันขึ้นอีกเกิน limit เนี่ยมันที่จะแบบต้องขึ้นไหมคะ
มันก็อาจจะต้องมีการปรับการอะไรเพราะว่าถ้าเราขายไปแล้วมันเข้าเนื้อมันจะทำได้ยังไงอะจ๊ะไม่ได้หรอก
ของขึ้นราคา
เออแล้วแบบนี้ของเรามันกระทบไหมคะ
ต้นทุน มันก็ต้นทุนมันก็ขยับนั่นแหละต้นทุนนะแต่เราก็ตรึงไว้ เอาไม่เป็นไรกำไรน้อยหน่อยไม่เป็นไรอะไรอย่างงี้
ยังตรึงอยู่ใช่ไหมคะอา
อืม ใช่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 
ถ้าแบบนี้ถ้ามันขึ้นไม่ลดเลยอามันจะต้องตรึงอีกนานไหมคะ
<laughs> ไม่รู้
ตรึงยังไง
มันจะขึ้น อีกเหรอ
เออถ้าสมมุติมันขึ้นจนแบบเกินเพดาน
ก็ไม่รู้ ไม่รู้มันก็ต้องดูนะครับดูตามความเป็นจริงเราจะไปบอกว่าอย่างนู้นอย่างนี้มันไม่ได้ต้องดูสถานการณ์ในความเป็นจริงนะว่าเราไหวไหมอะไรไหมหรือยังไง
พอเปิดปุ๊บเป็นรอยต่อพอดี
อืม
น้ำมันขึ้น
ค่ะ
ข้าวของขึ้นพอดี
รู้สึกว่าผิดแผนไหมคะพอแบบขึ้นราคาตอนนี้เราเปิด
ก็นิดนึงก็แต่ไม่เรียกว่าผิดแผนครับเรียกว่าก็ต้องทำใจยอมรับ
ค่ะ
แล้วปรับตัวกับมันให้ได้แต่ผมก็ยังแอบหวังลึกๆว่า จะมีโครงการดีๆจากรัฐบาลจะมีแนวทางแก้ไขดีๆจากรัฐบาลจะมีคนดีๆจากรัฐบาลมาช่วยให้มันดีขึ้น
คนดีๆ อ๋อ
ครับผม
นะคะขอกันแบบนี้ต้องเล่นท่าใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้คนดังหันมาทำธุรกิจขายอาหารกันเยอะขึ้นค่ะ อย่างรู้อยู่แล้วพี่ฮายอาภาพรนี่เขาขายเก่งนะปลาสลิดนี่หมดเกลี้ยงทุกวันค่ะ คุณสุเทพศรีใสขายมะม่วงเบากะปิโวนะเคยเอามาให้เราชิมกันด้วยนะคุณอัญชลี คุณชมพู่ก่อนบ่ายขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ คือข้าวของขึ้นราคาแต่หลายคนก็บอกเหมือนกันว่าทางเลือกแรกเลยคือตึงราคาไว้ก่อน ช่วยคนซื้อก่อนนะคะก็คือถ้าเกิดขายแพงด้วยเราก็ไม่ไหวด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็หวังว่าภาครัฐเนี่ยจะมีอะไรมาลดภาระค่าครองชีพด้วยหรือเปล่า